SolidWorks CAM นะครับในปี 2019 นี้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาเลยก็จะเป็นในส่วนของตัว Tolerance Based Machining นะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถที่ทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยทำงานร่วมกับตัว DimXpert นะครับผมโดยจะทำการดึงในส่วนของตัว DimXpert เนี่ยนะครับในการทำฟีเจอร์ต่างๆ ให้กับตัวงานกลึงของเรานะครับ โดยตัวอย่างนะครับตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของตัว OD กับร่อง Groove นะครับก็คืออาจจะเป็นในส่วนของตัว Last Finish นะครับ โดยที่ผมนะครับจะทำการแก้ไขนะครับเพิ่มเติมในส่วนของตัว ค่า tolerance นะครับให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยในส่วนของตัวร่อง Groove ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็น 0.5 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว OD feature นะครับผมจะปรับเป็นบวก 0 นะครับ แล้วก็ลบ 0.1 นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ regenerate อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเข้าไปที่ tolerance based machining นะครับ แล้วก็เลือกไอคอน นะครับผม regenerate ตัวโปรแกรมนะครับมันจะทำการ สร้างในส่วนของตัว ชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะก็คือ finish 2 ครั้งนะครับ ก็คือทำให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการ regenerate อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ต้องการที่จะ ได้ในส่วนของตัว ฟีเจอร์นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการกำหนดในส่วนของตัว Tool Path ต่อไปนะครับ ในส่วนของตัว Tolerance Based Machining ใน SolidWorks CAM 2019 นะครับ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการออกแบบผลิตนะครับ แล้วก็ความสามารถของตัว Model Based Definition นะครับ เพื่อสร้างตัวโปรแกรม CNC โดยอัตโนมัติ และก็ลดระยะเวลาในการทำงาน